ผมเอาวงล้อเหล็ก12ที่ลวด184ครับ
ล้อเหล็กไม่มี
ล้อเหล็กมันที่ร้านไม่ได้
ไม่มี
ใช่ล้อเหล็กหมดไม่มีครับยังไม่เข้าเลย เอาเป็นล้อเนียมไหมพี่ล้อเงิน
ยังครับรถเดิมรถเดิม
รถเดิม
อ๋อ ได้ครับนี่
ในแคนยอน200กี่เส้นจ๊ะ
ก็วันนี้เคลียร์ตรงนี้ให้หมดนะ
225
ก็เพียงคืนรถออกไปเลย
275 225เท่าไหร่นะ มีแค่ยางในเหรอคะ
แล้วก็นี่
อ๋อลูกค้ามีโซนของผมด้วยปะ
ของผมนี่เดี๋ยวไปดูของผมให้ลูกค้ามีแค่นี้
คอนโทรแถมนะ
โอ้โหแน่ไม่ได้ แน่ไม่ได้ดิ100พี่100เดียว
อ้าวครับโอเค
100เดียวไปเบา
แกนโชคอันเท่าไหร่
นั่นแหละผมคิดไว้เหมาวันนั้นอ่ะ100
เพื่อน้าเขาจะเอาอีกไงมันมี
ปกติก็ประมาณ ถ้าอย่างเงี้ย50 40แบบว่าถ้าเขาไว้
อันนี้ของผม100
ของน้าคิดไว้80อ่ะนั่นแหละครับนั่นแหละคิดไว้80เหมือนไอ้ปั๊ม20 บาทง่ายๆ
ดังทอนดังทอน
แยกกันใช่ไหมคะพี่
ไปทำด้ามอะไรกันไงเวลาลูกค้ามาซื้อ
แล้ว ปอน
ของผมตรงโน้น
ใช่เขาไปทำด้ามทำอะไรกัน
เพิ่มนะคะ
มันแข็ง
5
นี่ครับได้แกนโชคไป
5 2 5 10 200
แลกหมวกเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ผมซื้อไปนี่แลกซื้อได้ปะ
เอาวะนะ
ได้ครับได้ครับ
พี่บอลเอาเปล่า
ต้องมาจ่ายตังค์ใหม่นะ
เอาเปล่าหมวกน็อกอ่ะ เนี่ยเอาบินให้ผมเนี่ยเลยเอาเปล่าเอาสิ เนี่ย
แลกไปได้เลยครับ
อันนี้กี่บาท
ได้ครับเอิญอันนี้80 บาทครับ โอ้โห
เนี่ย
80 บาททอน20บาท
เอาวะนะ
ไหน
ยางอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยของพี่เปล่า
เฮ้ยเอาไปแล้วเคลียร์ไปแล้วอ่ะ
ใครหรือ
ใครรู้ไปดูกันนี้ตรงนี้มันมีกี่เส้น
เอออันนี้ของใคร
ของใคร
เฮ้ยอันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
ยางเนี่ยที่วางอยู่ตรงเนี้ย
60
70 60
มันของลูกค้า
100 ก็เนี่ยเบอร์นี้เนี่ยของพี่หน่อย
ขนไปแล้ว
เอา
เราไปดูกัน
ลูกค้าเขาบอกเขาถือไปแล้ว
เราไปดูดิ
ไปดูที่รถก่อนป่ะ
ไปดูพี่ไปดูที่รถก่อน
เออพาไปดูดิ
ไปดูที่รถก่อนดิ
เดี๋ยวได้กลับมาเที่ยวใหม่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวได้กลับมาเที่ยวใหม่นะพี่
อย่าง อ๋อเอาอย่างมายัง น่าจะอย่างวะ
ยังค่ะพี่ก็มันทิ้งอยู่ตรงข้างหน้า
<laughs> น่า
เอาป่ะ
เห็นไหม
เอา
เดี๋ยวเปิดดูดิ
มีแต่ยางไงนะ
<laughs> ลืมแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้มารอบสอง
ไก่ด้วยดิอย่างวะ มีตะเบ็ด
<laughs> ไม่มีไปตกปลาไงพี่
ครับครับมาตกแถวนี้แหละ
อ๋อได้ครับ
ผมอยู่โน่นให้คด
<laughs>
มึงจะแถวพี่หนองไง
แน
พี่บน่เอาปะน้ำหมวกอ่ะ เอาที่ เอาเนี่ย ไหนบอกเขาใบ99เลย
ใช่ครับเอากี่ใบครับ
ไงจ๊ะ
มันได้ใบเดียวใช่ไหม
ใบสองใบได้เลยนะไม่เป็นไรพี่มันพันกว่าได้ครับมัน500แลกซื้อได้ไอ้นั่นอ่ะหนึ่งใบครับ
ทอนให้พี่375นะน้อง
ใช่
นี่ครับ
เบอร์202เส้นค่ะ
<laughs>
เขาสี
อ๋อจะเป็น
ขาว
อ่า
ฮะ
แล้วก็ 225 63
มีสีขาวสีบอลสี
จ่ายตังค์เขาสิ
เส้น1 2
เอาสีขาว
อ่านี่ครับ
3
ใส่